สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องแฟนเพจ Facebook นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างรวมทั้งช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างก็ฝากติดตามอีกสองช่องทางกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องราวเรื่องแรกนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทางแรดฟอร์ดนะครับคือมันจะไม่เชิงกับบทสัมภาษณ์อ่ะมันเป็น คำถามจากแฟนบอลเหมือนกับ คิว แอนด์ เอ นะฮะที่มีการถามในเรื่องของจาดอนซานโชเข้ามาซึ่งแรดฟอร์ดเนี่ยได้มีการ จุดไฟเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องของการคว้าตัวจาดอนซานโชให้มันแรงยิ่งขึ้นนะครับซึ่งโดยส่วนส่วนมากแล้วกันที่ทางโซเชียลมีเดียหรือว่าแฟนบอลเข้ามาถามผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับ ทางแฟนบอลเนี่ยพยายามถามว่ารู้สึกอย่างไรนะครับรู้สึกตื่นเต้นไหมแล้วก็คิดเห็นอย่างไรถ้าเกิดจาดอนซานโชเนี่ยจะย้ายเข้ามาแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีสามประสานก็คือมาร์ซิยาลซานโชแรดฟอร์ดอะไรประมาณนั้น ในทิศทางที่ถ้าเกิดแมนยูได้ซานโชเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกอย่างไรบ้างสำหรับแรดฟอร์ดนะครับ แรดฟอร์ดบอกว่ามันก็คงจะดีนะที่ซานโชเนี่ย ย้ายเข้ามานะครับ สำหรับซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับนักเตะเจนใหม่นะครับมันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเขาเนี่ยกลายมาเป็นนักเตะอย่างที่เขาเป็นนะครับหวังว่าพวกเราเนี่ยทุกคนจะได้เล่นร่วมกัน แล้วก็มันน่าจะออกมาดูดีเลยทีเดียวนะครับเขามีความสดมากครับนะในเรื่องของสภาพร่างกายในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเขาสร้างสรรค์เกมได้ดีเขามีจินตนาการในการเล่นนะครับแล้วก็เหล่านี้คือสิ่งที่คุณต้องการ ในการเป็นแข้งระดับโลกนั่นเองนะครับนะ นี่คือเรื่องราวที่แรดฟอร์ดมีการตอบคำถามนะครับจากแฟนบอลก็โดยรวมเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับรู้สึกตื่นเต้นที่จะมีโอกาสนะครับถ้ามันเป็นไปได้นะมันก็รู้สึกตื่นเต้นอ่ะที่เราจะได้เล่นร่วมกันนะครับในเรื่องของ การดึงมาแล้วก็มาเชื่อมโยงเป็นสามประสานนะครับในแนวรุกนั่นเองนะฮะ ก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดเราได้ตัวเจดอนซานโชเข้ามานะครับก็โอเคประมาณนี้นี่คือเรื่องราวเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับในเรื่องของแรดฟอร์ดนะฮะ และสำหรับเรื่องราวต่อไปครับมีการเล่นข่าวมาจาก Daily Mail นะครับสื่อของอังกฤษนะครับในเรื่องของการบริหารทางด้านการเงินของเอ็ด วูดเวิร์ดนะครับซึ่งช่วงนี้มันติดในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักนะครับทำให้หลายๆสโมสรเนี่ยมีผลกระทบด้านลบเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะครับยกตัวอย่างเช่น นอริชซิตี้บ้างนะครับแอสตันวิลล่า ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับที่ได้มีการสั่ง ในเรื่องของลดค่าแรงพนักงานนะครับ เพื่อเหมือนกับว่าลดการใช้จ่ายแล้วกันในช่วงสถานะที่มันติดเชื้อไวรัสนี้อยู่นะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ยกลับเป็นสโมสรสโมสรหนึ่งครับที่ยังยืนยันว่า จะเป็นในเรื่องของการ support พนักงานทุกคนแบบเต็มที่โดยที่ไม่ลดค่าแรงนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะครับ ซึ่ง พนักงานของทางแมนยูเนี่ยในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางด้านฟุตบอลด้วยนะ รวมๆกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับแมนยูเนี่ยมีประมาณ เก้าร้อย กว่าคนได้ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูประกาศชัดเจนครับว่า ไม่ต้องการพักงานนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการตัดเงินเดือน หรือว่าการจ่ายเงินให้กับพนักงานด้วยนะครับ ซึ่ง กุญแจสำคัญแน่นอนนะครับ ต้องชมในเรื่องของเอ็ด วูดเวิร์ดนะครับที่ยังคงรักษา ระดับการเงินไว้ได้นะครับ จากหลายๆส่วนแหละจากผลกำไรต่างๆนะครับ คือเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของเอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยเขาเก่งในเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องชมเขาแหละนะครับ ถึงแม้ว่าสโมสรอื่นจะมีเรื่องของการเงิน แต่ว่าสโมสรเราเนี่ยผลงานที่ผ่านมาอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงแต่ผลกำไรมันก็ไม่ค่อยลดลงซะแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้น แถมทั้งเนี่ยตอนเนี้ยโควิด สิบเก้า นะครับ รายได้ต่างๆก็มันต้องหายไปใช่ไหมครับ แต่แมนยูยังคงอยู่ได้แล้วก็จ่ายเงินเต็มๆให้กับพนักงานทุกคนอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้ต้องชม ในเรื่องของการบริหารทางด้านการเงินนะฮะของทางเอ็ด วูดเวิร์ด แต่เรื่องของทางด้านฟุตบอลต้อง ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องนั้นนะ โอเค นี่คือเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เอามาฝากกันจาก สำนักข่าวอย่าง Daily Mail นะครับ สื่ออังกฤษนะฮะ และประเด็นเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนกันหน่อยนะครับ ก็มีเรื่องราวออกมาจาก Manchester Evening News นะครับ ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับ ซึ่ง สื่อท้องถิ่นนี้นะครับ เขาได้เล่นข่าวกันออกมาเป็นการสวนกระแสกับอีกหลายๆสื่อในอังกฤษเลยนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งต้องบอกไปก่อนนะครับว่าต้องย้อนไปว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีการเล่นข่าวจากหลายๆสื่อในอังกฤษใช่ไหมครับว่าแมนยูเนี่ยได้เล็งแฮร์รี่เคนเอาไว้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆที่ต้องการดึงตัวมาเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้า แล้วก็เตรียมที่จะทุ่มราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเนี่ยนะครับก็เล่นข่าวกันออกมาสวนกระแสเลยครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแมนยูเนี่ยไม่ได้มองแฮร์รี่เคนไว้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับ คือไม่ได้เป็นตัวเต็งที่จะ ดึงตัวเข้ามานะครับ จริงๆแล้วทางแมนยูเนี่ยมีเป้าหมายตัวเต็งอยู่แล้วก็คือเจดอนซานโชนะครับ ตัวรุกของทางดอร์ทมุนด์แล้วก็แจ็คเกลิส มิดฟิลด์ของทางแอสตันวิลล่าซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยถือว่าเป็น แนวรุกหรือว่ากองหน้าที่เป็นเป้าหมายรองลงมานะครับนะรองลงมาไม่ใช่แบบเป้าหมายหลักแต่อย่างใดเป้าหมายหลักก็อย่างที่เราทราบกันแหละหลายๆคนก็น่าจะเห็นได้ได้อย่างชัดเจนอย่างติโมเวเนอร์มุซาเดเบเล่นะครับเอ่อจาดอนซานโชอย่างที่ว่ากันไปนะครับกิลิสนะฮะเจเมดสันอะไรประมาณนั้นมากกว่า นะครับซึ่งแฮร์รี่เคนก็อย่างที่เราทราบกันนั่นแหละที่เป็นเป้าหมายสำรองเนี่ยเพราะว่า ในเรื่องของค่าตัวเลยครับจริงๆก็อยากให้เป็นเป้าหมายหลักแหละผมเข้าใจในมุมมองของสโมสรนะอันนี้ในมุมมองของผมด้วยนะครับว่า คือจริงๆเราอยากให้แฮร์รี่เคนเป็นเป้าหมายหลักแต่ว่าในเรื่องของการเงินนี่สินะครับราคาค่าตัวที่เราได้เห็นกันณเวลาล่าสุดเนี่ยมันอยู่ในวงเงินราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยล้านปอนด์ได้เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับคือปัญหาแล้วเราก็ทราบกันดีว่าแมนยูเวลาจ่ายในดีล big big deal เนี่ยมันยากแค่ไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเลื่อนลงมาเป็นเป้าหมายสำรองซึ่งข่าวเนี่ยมันฟังได้นะครับแต่ว่าเป้าหมายหลักๆเนี่ยมันพอมีความเป็นไปได้ไงเพราะว่าแมนยูให้ความสนใจตั้งแต่เนิ่นๆก่อนหน้านั้นแล้วมีการพูดคุยมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ นะเพียงแต่ว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยข่าวมันมาแบบเฉยๆนะครับมันไม่ได้แบบว่ามีการเข้าไปพูดคุยแบบจริงจังอะไรมากมายนะครับแต่ต้องรอดูกันนะ ดีไม่ดีซัมเมอร์แมนยูอาจจะยกเคนมาเป็นเป้าหมายลำดับแรกก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับติดตามกันต่อไปในเรื่องนี้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าว gossip นะครับที่เล่นกันออกมาจากสื่ออิตาลีนะครับเกี่ยวกับเดสเมอร์เทนนะครับที่แมนยูก็เข้าไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับตามรายงานที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าอินเตอร์มิลาน chelsea แล้วก็แมนยูเนี่ยกำลังแย่งกันคว้าตัวเดสเมอร์เทน แนวรุกตัวเก่าวัย สามสิบสอง ปีของทางนาโปลีที่สัญญาใกล้ที่จะหมดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับคือกำลังแย่งชิงกันอยู่เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับในช่วงซัมเมอร์แล้วก็จะเป็นการย้ายแบบฟรีๆด้วยซึ่งเต็งหนึ่งเนี่ยเขายกให้เป็น chelsea นะครับที่ chelsea เนี่ยให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงมกราละช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้แมนยูก็ร่วมแจมด้วยตามข่าว gossip ที่ออกมาแล้วก็เขาบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยมีการเตรียมที่จะปาดหน้านะครับเพราะว่าอินเตอร์มิลานมีการเข้าพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเอเย่นของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมมองว่าดีลเนี่ย แมนยูอาจจะมองไว้นะครับแต่ว่า ไม่ถึงขั้นที่จะเข้าไปแย่งชิงหรือว่าเข้าไปซื้อตัวนะครับนะในมุมมองผมนะเพราะว่าเดสเมอร์เทนเนี่ยเอาตรงก็คือเป็นนักเตะที่ดีแหละแต่โดยรวมแล้วข่าวมันไม่ค่อยมีกับแมนยูเลยนะครับแล้วก็เข้าวัยสามสิบสองแล้วนะครับ คือถามว่าสามสิบสองยังดีอยู่ไหมเดสเมอร์เทนยังดีอยู่นะฮะต้องย้ำอย่างนี้ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แบบชัดเจนกับทางแมนยูโดยตรงแต่คือ chelsea กับอินเตอร์มิลานอาจจะชัดเจนมากกว่าก็รอติดตามกันนะครับในเรื่องนี้นะฮะก็ ยังคงเป็นข่าว gossip สำหรับดีลนี้นะ ผมยังคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าข่าวมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แมนยูจะมีข่าวเชื่อมโยงอ่ะ มันมีมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนๆแล้วสำหรับเดสเมอร์เทนจะมาแมนยูนะครับ ก็เลยมองว่าเป็นข่าว gossip จ๋าไปในดีลนี้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับ มีรายงานจาก Manchester Evening News นะครับ ก็ยังวนเวียนอยู่กับแมนยูนะสำหรับฮาแลนด์ถึงแม้ว่า ทางนักเตะจะบอกปัดมาแล้วในช่วงมกราคมนะครับ แล้วก็เลือกย้ายไปดอร์ทมุนด์นะฮะ แต่ทางหลายๆสื่อในอังกฤษรวมทั้งสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์อย่าง เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็ยังมีการเล่นข่าวกันออกมาแบบต่อเนื่องนะครับว่าแมนยูที่เคยพลาดการคว้าตัวฮาแลนด์ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมที่จะหวนกลับมาล่าตัวฮาแลนด์อีกครั้งนะครับ แล้วก็เตรียมเปิดศึกกับเรอัล มาดริดนะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกัน ซึ่งดูแล้วดอร์ทมุนด์ก็ไม่น่าจะยอมปล่อยแบบง่ายๆนะครับ แต่ในเรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยถ้าเกิดจำเป็นจริงๆเนี่ยพวกเขาอาจจะเสนอในเรื่องของราคาค่าตัวที่ต้องการเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หกสิบหก ล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ ซึ่งผมมองว่าดีลเนี่ย ในช่วงซัมเมอร์ยังไงก็ยังเป็นดีลที่ยากนะครับ ถ้าฮาแลนด์อยากย้ายมาแมนยูจริงๆเนี่ยเขาก็คงอยากย้ายมาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นคือจะมาเชื่อมโยงแบบว่า ทาง ฮาแลนด์ต้องการย้ายมาแมนยูในช่วงซัมเมอร์หรือว่าแมนยูให้ความสนใจฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยผมก็คิดว่ายากนะฮะคือมันต้องมีการเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างในเรื่องของการให้ความสนใจบ้าง ถ้าข่าวเนี่ยกลับมาเล่นกันอีกครั้งในช่วงหลังจากเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ฤดูกาลหรือว่า สาม ฤดูกาลอ่ะเอออันนั้นพอที่จะลุ้นได้นะครับแต่รอบนี้นะครับผมคิดว่ามันยังเร็วเกินไปที่ฮาแลนด์จะมีการเปลี่ยนสโมสรนะครับผมก็เลยคิดว่าดีลเนี้ยยังเป็นดีล gossip กันอยู่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูส่วนฮาแลนด์จะไปเรอัล มาดริดไหมอันนั้นต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ถ้าเขาอยากย้ายมาแมนยูจริงๆเขาก็คงย้ายมาตั้งแต่ช่วงมกราแล้วถูกไหมครับแต่นี้ทำไมถึงได้ย้ายไปดอร์ทมุนด์นะฮะนั่นแหละคือสิ่งสำคัญว่ามันยังเร็วเกินไปที่เขาจะ เลือกย้ายมาแมนยูตามที่เป็นข่าวนะครับในมุมมองผมนะก็เลยคิดว่าข่าวเนี้ย ยัง gossip อยู่นะครับในตอนนี้นะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้เป็นต้นไปอีก หลายซัมเมอร์มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดข่าวนี้ยัง มีการเล่นข่าวกันอยู่นะ เรื่องราวต่อไปครับมีการเล่นข่าวมาจาก อี เอส พี เอ็น นะครับก็เป็นประเด็นข่าว gossip เช่นเดียวกันนะครับ อี เอส พี เอ็น ตีข่าวนะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการเล็งคว้าตัวแมทไทเดลิกแล้วก็คาริดูคูริบารีเข้ามาเสริมทัพเสริมแนวรับในช่วงหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งในส่วนของแมทไทเดลิกเนี่ยในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงว่าแมนยูต้องการคว้าตัวแนวรับดาวรุ่งรายนี้นะครับเข้าไปเสริมทัพนะฮะเพราะว่าแมนยูเคยให้ความสนใจมาก่อน ส่วนคูลิบารี่เนี่ยมีข่าวมาหลายๆฤดูกาลแล้วครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามีในเรื่องของพ่อตาของเดลิกเนี่ยออกมายืนยันนะว่าเดลิกเนี่ยยังมีความสุขดีกับทางยูเว่นะครับ แล้วก็ต้องการอยู่กับยูเว่ต่อไปอีกหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวเนี่ยมันยังไม่ลงรอยไม่ลงตัวนะครับในเรื่องของความน่าเชื่อถือ ซึ่งในส่วนของทางคูลิบารี่เองเนี่ยก็มีโอกาสไปไปได้เหมือนกัน เพราะว่าข่าวแมนยูเนี่ยมาเล่นออกมาทุกวัน แล้วก็มีข่าวมาว่าแมนยูเตรียมยื่นราคา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ก็ว่ากันไปเพื่อมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงฤดูกาลหน้า ซึ่งถามว่า ถ้าแมนยูซื้อทั้งเดลิกทั้งคูลิบารี่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ย โอ้โห แล้วมีแม็กไกวร์อยู่แล้ว มีบายี่อยู่แล้ว มีลินเดเลฟอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะเอาไปลงตรงไหนครับ ตัวเซเบ้ก็มีอยู่นะครับ แล้วก็พวกที่ยังไม่ได้โละอย่างโรโฮฟิลโจนอีกคริสมอลลิงอีกนะครับ หนักเลยนะนะครับ ถึงแม้ว่าจะซื้อทีเดียวสองคนเนี่ยนะครับ ทั้งเดลิกทั้งคูลิบารี่เนี่ย ผมก็คิดว่ายังจัดยากอยู่ อาจจะมีแฮร์รี่แม็กไกวร์อ่ะยึดเป็นตัวจริง แต่มันก็ต้องหาอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวจริงยืนคู่ จะเป็นใครล่ะ ถ้าซื้อมาพร้อมกัน ผมก็เลยคิดว่า เอ่อ ถ้าถามว่าซื้อใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันพอมีความเป็นไปได้ที่แมนยูจะซื้อ แต่ถ้าซื้อทีเดียวสองคนอย่าง อี เอส พี เอ็น บอกเนี่ย ผมคิดว่ายากครับในช่วงซัมเมอร์นะครับ คือถามว่าซื้อได้ไหม ผมคิดว่าแมนยูสามารถซื้อได้นะ นะฮะ คือไม่ได้อวยนะ แต่ว่าสามารถซื้อได้ แต่ว่าซื้อมาเนี่ย มันมันจำเป็นไหมครับที่จะต้องซื้อทีเดียวสองคน เป็นเซนเตอร์คู่สองคนทั้งนั้นที่เราก็มี ของดีอยู่แล้วบ้างอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่แล้วที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วอะนะครับ ซื้อมามันก็ทับกันอยู่ดีอะนะครับ แล้วก็มันจะเกิดปัญหาภายในได้นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ มันจะเกิดในเรื่องของการแย่งตำแหน่งกันนะครับ อ่ะก็เรื่องนี้เป็นมุมมองผมด้วยแล้วก็การเล่นข่าวกันออกมา เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่ายังเป็นข่าว gossip ที่ทาง อี เอส พี เอ็น บอกว่าซื้อทีเดียวสองคนนะครับนะ อ่ะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาดูก็ได้นะครับในเรื่องนี้นะ สำหรับเรื่องราวต่อไปครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าว gossip ที่เล่นกันออกมาหลายต่อหลายวันและในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จนทุกวันนี้ก็ยังมีข่าวจนวันนี้นะครับ วันที่ผมอัพคลิปลงไปเนี่ยนะครับ มีรายงานจากอาร์ตครับสื่อดังของสเปนเล่นกันเข้ามานะครับ เขาบอกว่า Manchester United เนี่ยพร้อมจ่ายค่าตัวซาอูยีกิสมิดฟิลด์ตัวเก่งของแอตเลติโกมาดริดเพียงแค่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มันไม่ถึงกับในราคาค่าตัวที่ทางแอตมาดริดต้องการเลยนะครับ เพราะว่าเราทราบกันดีว่าค่าใช้จ่ายที่แอตมาดริดต้องการเนี่ยมันอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยเหลือสัญญา กับทางสโมสรอยู่ตั้ง หก ปีด้วยกันนะครับ มันอยู่อีกหลายปี เพราะฉะนั้นแมนยูต้องจ่ายค่าชดเชยที่สูงกว่านี้ครับ ราคาขนาดนี้เหมือนกับแมนยูยังไม่ทุ่มเทมากพอเกี่ยวกับดีลนี้นะ คือถามว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์มันสูงยังก็สูงแล้วแหละ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้ของดีของสโมสรนั้นเนี่ย คุณต้องกล้าทุ่มมากกว่านี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่แอตมาดริดบอกว่า เฮ้ย ทุ่มมาขนาดนี้มันไม่โอเคอะนะครับ ผมปลุกปั้นเด็กคนนี้มาหลายปี แล้วก็ฝีเท้าระดับเนี้ย มันไม่น่าจะอยู่ในระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะ ผมขอโกงหน่อย อีกทั้งในเรื่องของค่าชดเชยสัญญาเนี่ย สัญญากับทางต้นสังกัดเนี่ย มันก็เหลืออีกหลายปีด้วย คุณต้องจ่ายในส่วนนี้ด้วยนะ นะครับ โอ้โห นี่คือดีลที่ยากเลยนะ ถ้าเกิดแมนยูจริงจังนะครับ เราก็ทราบกันดีแหละนะครับ ว่าแมนยูก็อยากได้นะฮะ เพราะว่าบ็อกบาเนี่ย อนาคตก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ถ้าเราพูดในเชิงที่บ็อกบาต้องการย้ายเนี่ย ซาอูยีเกตก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวทดแทนที่ ผมคิดว่าเป็นตัวทดแทนที่ใช้ได้เลยนะ เข้ามาแล้วสามารถทดแทนได้เลยนะในมุมมองผมนะครับ แต่มันติดตรงที่ว่าราคานี้แหละนะครับ มันสูงเกินไปนะครับ ทำให้แมนยูอาจจะต้องคิดเยอะหน่อยในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าราคามันเริ่มต้นก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเลยนะครับ แล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะสูงกว่านี้ด้วยด้วยซ้ำนะครับ ตามข่าวที่ออกมานะ จากหลายๆสื่อนะครับสำหรับประเด็นต่อไปครับ มีการเปิดเผยจากอันโตนิโอเปเรสนะฮะ โค้ชระดับทีมเยาวชนของปัสเตเรรานะครับ ซึ่งเป็นทีมที่บรูโน่เนี่ยถูกส่งไปยืมตัวนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับ โฟร์โฟร์ทู นะว่าจริงๆแล้วอ่ะนะครับ ทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยในวัยที่เรียกว่านักเตะเยาวชนหรือว่าเป็นแข้งเริ่มต้นแล้วกันนะครับเขาเนี่ยนอกจากเล่นตำแหน่งกองกลางได้แล้วเนี่ย เขายังสามารถเล่นเป็นตำแหน่งกองหลังตัวตรงกลางได้ด้วยหรือว่าเซนเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งในแต่ละเกมเนี่ยบรูโน่สามารถทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำด้วยนะครับ จนทุกวันนี้ก็นั่นแหละฮะ เป็นที่มาของการโดนดันขึ้นมาให้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นเองนะครับ คือเขาพยายามอ้างว่าเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ทางเปเรสโค้ชระดับเยาวชนของสโมสรที่บรูโน่ไปยืมตัวเนี่ยเปิดเผยกันออกมานะครับ เกี่ยวกับความลับเรื่องนี้นะฮะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ วันไหนวันหนึ่งอาจจะเห็นบรูโน่มาเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับแม็กไวก็ได้ครับนะ อันนี้ผมพูดขำๆเฉยๆนะ ก็เอาเป็นว่าคือเล่นในตำแหน่งนี้ก็ดีอยู่แล้วแหละนะครับ เป็นมิดฟิลด์นะฮะ ไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องลงไปเล่นเซนเตอร์นะครับ ถ้าเล่นเซนเตอร์เนี่ยมันก็เกินไปแล้วฮะ เหมือนกับบรูโน่นี่แบกทั้งทีมเลยนะฮะ โอเคนะครับ ก็เรื่องราวต่อไปกันดีกว่า แล้วก็เรื่องราวสุดท้ายครับเป็นบทสัมภาษณ์ของอเล็กซ์เปร่านะครับที่ได้ออกมาสนับสนุนให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลเนี่ยแข่งขันให้จบสิ้นนะครับหรือว่าให้ครบทุกแมตช์นะครับทุก สามสิบแปด แมตช์ที่ตั้งไทม์ไลน์กันเอาไว้นะครับหรือว่ามีโปรแกรมให้ครบแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นการเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับถึงแม้ว่าจะต้องทำศึกที่ค่อนข้างหนักในแต่ละวันก็ตามนะครับแต่ว่าเชื่อกันว่าทุกๆทีมเนี่ยน่าจะพร้อมแหละนะครับหลังจากที่ ในเรื่องของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันผ่านพ้นไปนะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงที่นักเตะแมนยูก็ ชูมือแล้วกันหรือว่ามีการสนับสนุนว่าให้แข่งกันให้ครบโดยที่ไม่อยากให้เป็นโมฆะแล้วกันนะครับรวมทั้งสโมสรแมนยูเราก็ สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องโมฆะนะฮะ อยากให้แข่งขันไปให้จบ จน สามสิบแปด แมตช์อย่างที่เปร่าบอกนั่นแหละนะครับแต่ว่า มันจะมีบางสโมสร นะครับก็อาจจะมีการค้านหน่อยนะครับมันก็ต้องประชุมกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันอย่างที่ผมบอกกันไปซึ่งตอนนี้ก็เลื่อนกันไปก่อนแล้วกัน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมลิงก์สองลิงก์ด้านล่างนะไปกดติดตามกันได้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ